สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ น้องหมิวมีโอกาสได้มาเที่ยวบึงแก่นนครนะคะถือโอกาสค่ะพี่น้องนี่เลยนะคะ เข้ามาปล่อยปลาค่ะมาทำบุญปล่อยปลาพร้อมนะคะ
อืม
อันนี้ก็จะมีหลายปลามากมายเลยนะคะ มีปลาดุกเก้าตัว
เออ
มีปลาทับทิมสี่ตัว มีปลานิ่นห้าตัว มีปลาอย่างนี้
สวาย
ปลาสวายสองตัว
ปลาหมอ สามตัว
แมนค่ะ มื้อนี้ถือโอกาสได้มาร่วมทำบุญนะคะ เป็นทำบุญปล่อยสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ เขาก็
จ้ะ
มาร่วมบุญกัน ขออนุญาตเด้อ
มาพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาทำบุญนำกันนะคะ
อุ้ยนั่นปลาอหย่างคือหลายแท้นี่แม่
ปลาลูกคอก <chuckles> เอ้อ บ่แม่นบ่แม่น
ปลาน้อยๆแหม
ปลาซิวบ่
คือจั่งปลาซิวเขานี่แหม
เบิ่งพี่น้อง
ลูกปลาหยังบ่รู้หลายๆนี่เต็ม
ปลาหยังบุนี่
ลูกปลาอะไร
อืม
ลูกมันบ่ ขออนุญาตนะคะมาร่วมบุญนำกันค่ะพี่น้องนะคะ
แม่น น่าจะแม่น
นิดๆหน่อยๆก็อย่างน้อยเราได้มาพักผ่อนด้วยนะคะ แล้วก็มาทำบุญมิวเป็นคนที่
แม่น
เป็นคนมักเฮ็ดบุญเด้อค่ะ เป็นคนมักเฮ็ดบุญมากๆเลย ถ้าเกิดว่า ถ้าเป็นช่วงเวลาไหนที่ว่างมาก ๆนะคะ ก็จะเป็นคนมักไปปฏิบัติธรรม
<chuckles> จริงค่ะ จริง อันนี้จริง
เป็นคนที่ชอบไปปฏิบัติธรรมนะคะ ชอบไปปฏิบัติธรรม อ่ะ ร่วมบุญนำกันครับ
โอ้ มีคาถาพร้อม
มีคาถาพอ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ในช่วงที่น้องอธิษฐานเดี๋ยวจะถ่ายคลิปบริเวณรอบรอบให้เบิ่งนะคะ นี่อันนี้จะเป็นวิว บรรยากาศรอบนอกนะคะ บึงแก่นนครค่ะ อันนี้เราอยู่ตรงใจกลางบึงเลยนะคะ อ่า ฝั่งด้านนู้นนะคะจะเป็นพระธาตุ เก้าชั้นวัดหนองแวงค่ะ เป็นพระธาตุวัดอาระ พระอารามหลวง อารามหลวงนะคะ พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองขอนแก่นนะคะ นี่ อันนี้ทางนี้จะเป็นแบบว่า ถนนแบบว่าให้คนเดินออกกำลังกายนะคะ ยามมื้อแลงก็สิมี ผู้คนนะคะ ประชาชนพี่น้องเมืองขอนแก่นนะคะ มาออกกำลังกายนะคะ มาย่างอ้อมบึง นะคะ แล้วก็ข้างข้างกันก็จะเป็นแบบ ถนนคนเดินนะคะ ถนนคนเดินสิมีของกินแบบว่าหลากหลายเลยนะคะ บ่ว่าจะเป็นอาหาร ภาคนั้นภาคนี้ต่างต่างหลายภาคนะคะ มา ขายอยู่ที่บึงแก่นนครนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เรามากินแบบว่าที่เป็นเอกลักษณ์เลยก็คือขนมจีน ขนมจีนที่แบบว่านั่งทานอยู่ที่หลังร้านเลยนะคะ อยู่ริมบึง บรรยากาศแบบฟีลแบบปิกนิกจั่งซี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นแบบว่าขายอาหาร ฝั่งด้านนู้นจะเป็นแบบขายเสื้อผ้าต่าง ๆ นะคะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่น้องหมิวได้มาบึงแก่นนครนะคะ ตั้งแต่มาเป็นหมอลำอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่เรา เราได้แบบว่าพักผ่อนนะคะ แล้วก็ยามมื้อแลงสิพาน้องไปเบิ่งหมอลำนะครับ สาวน้อย โอ๊ย บ่แม่นสาวน้อย ติดวงเจ้าของ จะพาน้องไปเบิ่ง อั่น ปฐมบันเทิงศิลป์นะคะ ไปแสดงความยินดีกับพ่อ คุณพ่อดาบส เปิดวงนะคะ โอเค อันนี้น้องอธิษฐานเรียบร้อยนะคะ น้องสิทำการปล่อยปลาลงสู่บึงแก่นนครค่ะ จะเป็นการทำทานนะคะ ที่แบบว่าอันนี้คือให้ทาน แต่นี่ก็จะเป็นการทำบุญให้เจ้าของ คือก็จะเป็นการบำเพ็ญภาวนาหรือเป็นการสวดมนต์เนาะ น้องหมิวเนาะ
แม่น
นี่น้องปล่อยปลาลงน้ำแล้วนะคะ
แล้ว ปลอดภัย
นี
ปลอด่ภัยทุกตัวนะลูก
อือ อยู่รอดปลอดภัยเด้อ พี่ ๆ เอฟ ซี นะคะ แบบว่า <chuckles> อธิษฐานนำกันเด้อ
อธิษฐานนำกันค่ะขอบคุณพ่อ
เออแม่น
ๆ แม่ ๆ เอฟ ซี นำนะคะ ก็อันนี้ก็เว้าแบบบ่อายเลยว่า
อืม
เงินส่วนหนึ่งที่พ่อ ๆ แม่ ๆ เอฟ ซี ส่งมาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่หนูมา
ได้มาทำบุญมื้อนี้เนาะ
อ่าทำบุญพร้อมค่ะ แม่น
ได้มาแบบว่า มาสู่บรรยากาศธรรมชาติเนาะน้องหมิวเนาะ แบบว่า
แม่น ๆ ๆ
ครั้งแรกเลยที่มาอืม
คือเราทำงานมาแบบ คือหมิว หมิวทำงานตั้งแต่วันที่ สาม สิงหา ยังไม่ได้ไปไหนเลย <chuckles>
อา
ใช่ ก็ถือว่าถือโอกาสได้มาเที่ยวด้วย แล้วก็ได้มาพักผ่อนด้วย
มาพักผ่อน
แล้วก็ได้มาดู
ได้มาทำบุญด้วยเนาะ
มีโอกาสแวะไปให้กำลังใจพี่น้องชาวปฐมบันเทิงศิลป์
แม่นมื้อแลง
นะคะ แม่นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็ได้ มื้ออื่นนี่สิมีการซ้อม
ซ้อมสกริปต์ใหม่
ซ้อมสกริปต์ใหม่สาวน้อยลำเพลินโชว์แม่นค่ะ
ของวงเราสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีอะไรคะ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีถ่าย เอ็ม วี นะคะ
นี
แรงรัก่พระอภัยมณีนะคะ จั่งใดก็ฝากพ่อ ๆ แม่ ๆ เห็นพ่อโจ๊กบอกว่าสิเปิดวันที่
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก นะคะ เปิดตัวเพลงแรงรักพระอภัยมณี
นี่ นี่
ในเวอร์ชั่นใหม่ เวอร์ชั่น อ่า มาสเตอร์นะคะที่เป็นแบบเวอร์ชัน
เออมาสเตอร์นะคะ
original เลยนะคะเป็น
อืม
เป็นเวอร์ชันที่พ่อแม่พี่น้องเฝ้ารอคอยนะคะ บอกเลยว่า
อา
ออกมาดีมาก ๆ อืม
มาดูว่าระหว่าง master กับที่เป็นแบบว่า โชว์บนเวทีแบบ musical จะเป็นแบบไหนนะคะ
บึงแก่นนครนี่เป็นตาปลาหลายเนาะ
หลายอีหลีเบิ่ง
นั่งอยู่นี่ปลาตัวใหญ่ใหญ่แบบ เบิ่งแหน่
อ่า บ่อน
ป๊าด อุดมสมบูรณ์คักนะคะ
อืม
อุดมสมบูรณ์คักค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้ปลาน้อยๆสงสัยสิเป็นลูกปลาหยังนี่แม่
แม่น เป็นไงมื้อนี้มากินขนมจีนแซ่บบ่
แซ่บอุ๊ยไม่กลัวเลยอ่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
อุ๊ยนางนางนางไม่กลัวหมิวเลยเหรอ
อุ๊ย
นางตอดหมิวไหม
ตอด
อุ๊ย สปาเหรอ สปาปลา
อุ๊ยแม่ ปกติน่ะสัตว์น่ะมันจะกลัว
อุ๊ย นางไม่กลัวคนเลยอะ เดี๋ยวให้ถ่ายใกล้
อุ๊ย
ๆ อุ๊ย สวยนะ มันแบบว่า อุ๊ย ตัวใหญ่กว่าไม่เดเธอร์นะ
ข้างล่าง
ที่ตัวที่เธอปล่อยเมื่อกี้นี่เหรอ ตัวสีทองทอง
ใช่ตัวที่หนูปล่อยเนี่ย
เออ จะเห็นไหม นางมาเห็นไหม นี่นี่นี่ นี่
อุ๊ย
นี่ นี่
พวกหนูไม่กลัวเลยเหรอลูก
นางคงจะแบบมาขอบคุณเราเนาะว่าแบบ อุ๊ย ขอบคุณที่แบบให้อิสรภาพงี้เนาะ เห็นไหมนางมาหยอกเธอ
นี่นี่นี่ตัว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 ที่เราปล่อย
เห็นไหม นางจะมาขอบคุณเธอ <chuckles> จากคนนั้นบอกว่ามันเป็นปลาหยังหมิว
อุ๊ย ไม่กลัวเลยน่ะเอาใหม่นะ
ปลาหยัง
เด็กๆสปามือเอาไม่มาแล้ว
แต่ว่ามันท้องป่งเดะ
หึ
ท้องมันเป็นป่งๆ
มันคือปลาอะไรอ่ะ
มันน่าจะเป็นปลาที่แบบโตแล้วนะ ไม่ใช่แบบว่า ด้วยความ ด้วยอายุมันนะ น่าจะเป็นแบบ อยู่วัยเจริญพันธุ์แล้ว เพราะมันท้องป่งไหม แต่ตาขนาดมันจักตัวมันเป็นปลาหยัง
ทำไมไม่กลัวคนเลยอ่ะ
อืม สีทองแบบสวย
มีสีดำด้วยลูกลูกปลาอหย่างก็บอก
อุ๊ยนี่ไงสีดำ อุ๊ยปลาไม่กลัวนางยักษ์
อุ๊ย
นางยักษ์เป็น เป็นบริวารนางยักษ์วะนี่ <chuckles>
อุ๊ย
ปลาอะไรไม่กลัวยักษ์ มันค่ำแล้วน้องเหมียวปะ ลาแฟนคลับก่อน เดี๋ยวคลิปนี้
โอเคค่ะเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยววันนี้หมิวขออนุญาตเดินทางต่อนะคะไปให้กำลังใจพี่น้องชาวปฐมบันเทิงศิลป์เปิดวงนะคะแอบจะแอบไปก่อน <laughs> จะแอบไปเบิ้ง
อืม <chuckles> โอเค
นะคะยินดีขอแสดงความยินดีกับทางปฐมบันเทิงศิลป์ด้วยนะคะขอให้เฮงๆปังๆมี เอฟ ซี เยอะๆนะคะ
ขอให้ปลอดฝนด้วยเนาะ
ขอบคุณนะคะ ใช่ๆขอให้ปลอดฝนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ